ทีนี้เนี่ยนอกจากเทคนิค 4 ข้อในการเลือกทานมื้อเช้าแล้วนะคะ ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงด้วยเมนูที่อยากให้ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่อยากให้ทานเลยก็คืออันแรกเรียกว่าน้ำชงนะน้ำชงคืออะไรน้ำชงก็คือพวกเครื่องดื่มกาแฟเย็นชาเย็นไข่มุกเย็นหรือมัทฉะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าเราติดน้ำหวานเหล่านี้นะคะจะลดน้ำหนักได้ยากมากๆเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีน้ำตาลที่สูงมากๆนะคะแล้วก็ทำให้เราได้รับพลังงานเกินนะบางทีแก้วเดียวแคลอรี่มากกว่าข้าวทั้งจานเนาะอันนี้ก็อยากให้หลีกเลี่ยงไปก่อนเลยนะส่วนข้อที่2นะคะก็คือหลีกเลี่ยงพวกเมนูปิ้งย่างอาจจะเป็นตอนเช้ารีบๆแล้วเราก็กินตับย่างไก่ย่างหมูย่างหมูปิ้งต่างๆนะเพราะว่าระหว่างที่เราปิ้งอาหารเหล่านี้จะเกิดสารที่เรียกว่าอนุมูลอิสระขึ้นมาจากการปิ้งย่างอันนี้ระยะยาวแล้วเนี่ยจะส่งผลเสียกับร่างกายก็คือเขาทำลายเซลล์ทำให้เซลล์เสื่อมก็คือทำให้เราแก่เร็วระยะยาวเนี่ยอาจจะก่อมะเร็งนะคะมีโอกาสเสี่ยงถึงเป็นมะเร็งได้เลยก็ลองเลี่ยงนะคะรวมถึงปลาดุกย่างของปิ้งย่างทั้งหลายแหล่ทั้งหมดเลยนะคะหลีกเลี่ยงข้อที่3ก็คือหลีกเลี่ยงเมนูไก่ทอดข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวไก่ทอดทั้งหลายเนาะซึ่งหลายๆคนซื้อให้ลูกทานนะคือของทอดเนี่ยแคลอรี่สูงอยู่แล้วและการที่เรากินข้าวเหนียวตอนเช้าเนี่ยนะคะมันก็เป็นพลังงานที่สูงนะร่างกายก็จะเปลี่ยนพลังงานกลับมาเก็บเป็นไขมันส่วนเกินนะคะถ้าเราไม่ได้แบกหามใช้แรงเยอะๆนะคะคือไม่เหมาะเลยนะเพราะว่าแคลอรี่สูงเกินไปนะคะแล้วก็ข้อที่3ที่อยากให้หลีกเลี่ยงนะคะก็คือพวกจังฟู้ดต่างๆอาหารสำเร็จรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบคอนนะคะเป็นพิซซ่านะคะเป็นอาหารที่อยู่ตามตู้แช่แข็งต่างๆอันนี้คืออาหารสำเร็จรูปเนี่ยมักจะมีโซเดียมเกินนะอย่างที่บอกไปแล้วแล้วก็ทำให้เราได้รับพลังงานส่วนเกินเยอะเกินไปนะทีนี้พอเราเลี่ยงอาหารเหล่านี้แล้วนะคะมื้อเที่ยงคล้ายๆกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงโค้ชโบก็ยังคงแนะนำให้เราเนี่ยเติมโปรตีนเข้าไปในทุกมื้อเลยแต่ว่า